สวัสดีทุกคนวันนี้นะ คือมันก็ใกล้จะ re-rank แล้วแหละก็คือมันเราอยู่ Commander ไอ วี ใช่ไหมก็คือแบบเรางงเหมือนกันว่าเราตัดคลิปยังไงให้แบบมันได้หนึ่งนาทีจริงๆอะคลิปเนี้ยวันชั่วโมงกว่านะก็คือเราจะตัดเป็นแบบสั้นๆนะก็คือแบบเราจะมาเล่น rank ให้ดูก็คือเราจะไปถึง rank Commander สาม อันนี้ก็ขึ้นมาอีกดาวหนึ่งแล้วอันนี้ก็คือขึ้นมาอีกดาวหนึ่งแล้วเราก็งงเหมือนกันว่าตัดยังไงให้ได้แบบภายในหนึ่งนาทีคือแบบเราก็งง เราก็อยากรู้จริงๆว่าเขาตัดกันยังไงอะถึงเขาได้แบบหลายๆนาทีแต่เราตัดได้หนึ่งนาที ก็เราก็อยากตัดให้ได้หนึ่งนาทีนะไม่ใช่เราไม่อยากตัดให้ได้หนึ่งนาทีแต่ แต่มันน้อยเกินอะ มันน้อยมากคืองงงงเหมือนกันว่าอีฉันทำอะไรอยู่เนี่ยจบแล้วเนี่ยแป๊บเดียวได้ไง ได้ตาเดียวเหรอ นี่อ่านี่คือในว่า เข้าไปว่าสามแล้ว อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็คือเราเล่นเกรกเกรกนะทุกคนเกรกอ๋อจบละโอเคแล้วค่อยต่อ จบละ ก็คือเราก็ได้สมปรารถนาของที่เราต้องการแล้วแต่คือแบบก็คือเราก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไรเนี่ยคือเราทำได้แค่นี้คือก็งงเหมือนกันเนี่ยเราแล้วเราก็เล่นรอสามารถที่เราจะเล่นรอเนี่ยก็คือเราหวังว่าเราจะได้ทำได้ถึงระดับตรงนั้นอ่ะเนี่ยจบละจบละเห็นไหมทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ หนึ่งนาทีก็แบบดูไร้สาระมากแต่ก็ไร้สาระจริงๆแล้วก็ขอโทษด้วยแล้วก็แบบวันนี้ก็บ๊ายบายนะสวัสดีลาสตีสวัสดีวันปีใหม่ปีใหม่เมื่อไหร่